เพราะไม่รู้จะมีชีวิตได้นานเท่าไร
วันนี้นะคะลูกค้ามาซื้อต้นมะยงชิดต้นเล็กค่ะ
จึงไม่รอไม่ขอไม่หวังอะไรจากใคร ขอเดินทางทำใจใฝ่ฝันที่ที่ใจอยากไปแล้วกัน เพราะไม่รู้วันพรุ่งนี้จะมีอีกไหม อ่านสิ่งใดที่ใจของเธอได้เคยผิดพลั้ง
เนี่ยแก่ๆเนี่ยนะครับต้นต้นที่แก่แล้ว
เป็นความหลังที่ยังกัดกินหัวใจ
เป็นต้นเล็กค่ะ
ตอนนี้
มีน้อยค่ะต้นเล็ก
ให้อภัยหัวใจตัวเองให้อภัยหัวใจตัวเอง
สวย
ให้อภัยเดินต่อไปไม่อาจ
ราก
เอาแค่ดินกดได้ไม่เป็นไร
แก้ไข อยู่กับวันเวลาณปัจจุบัน
ไซส์นี้หมดแล้วนะคะไซส์เล็กเนี่ย
วันนี้
มันจะหลงมาแค่นิดหน่อย
ที่ยังมีสายตาให้ได้มองฟ้า
ใช่ครับทั้งหมดถ้าตรงนั้นทั้งหมด
สวยงา ม
ใช่ที่อย่างที่บอกอะครับคือใบเขา
มีดวงจันทร์ให้ชื่นชม
อ่าผมไม่ได้ซีเรียส
แต่ว่าพี่เอา
มี
ใบหรอกครับเดี๋ยว
ไปเลี้ยงอะเดี๋ยวเขา
สายลมให้
ไป
จะสวย
ห่มหัวใจ
ไปเลี้ยงสัก
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
ยัง
เดือนสองเดือนก็ได้แล้ว
เขาจะแตกออกมา รอแตกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเคยปลูกเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
รอแตกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ปลูกแล้วมันออกลูกแล้วด้วย
แต่ลำต้นใหญ่นะคะ
แต่ไปปลูกไว้คนละที่ใช่ไหมคะ แล้วมันก็
อ๋อ
เขาขโมยกินหมดต้น
ลำลำต้น
อ้าว
แต่แต่ตอนนี้
ใหญ่ อันนี้จองแล้วก็มีเก็บไว้ค่ะ อันนั้นเป็นต้นตอนะคะ ต้นตอมะปรางที่เพาะไว้เดี๋ยวจะเอาไปทาบกิ่งบนต้นนะคะ แล้วก็เอาไปเสริมรากด้วย ต้นตรงๆสวยๆนะคะ กว่าจะเพาะได้ขนาดนี้ใช้เวลานาน ปีสองปีเลยนะคะ กว่าจะเพาะต้นตอจากเมล็ดได้แล้วเราก็นำไปทาบกิ่งอะค่ะ จนมาได้ต้นกิ่งพันธุ์มะยงชิดทาบกิ่ง ที่สวนเนี่ยต้นมันจะแข็งแรงมาก เราสังเกตดินที่เราใส่ให้ลูกค้านะคะ จะเป็นดินที่ปรุงแล้ว มีความร่วนซุยแล้วก็ระบบรากก็จะดีนะคะ ลูกค้าไปปลูกเนี่ยก็จะได้โตไวๆค่ะ ขอให้ปลูกอย่างถูกวิธีแล้วก็เอาใจใส่ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ลูกค้าต้องทำสแลนถ้าอากาศร้อนหรือว่าห้ามใส่ปุ๋ยแปลกๆเลย ปลูกไปเดิมๆก่อนค่ะ พอให้เขายืนต้นได้แล้วเราค่อยเพิ่มปุ๋ยขี้วัวไปใบเขาจะแตกเป็นพุ่มสวยนะคะ แล้วก็เขียวขจีแบบนี้เลยค่ะ นี่ลูกค้าก็มารับต้นนะคะ ก็ มาเที่ยวนครนายกแล้วก็แวะมาที่สวนเราได้ค่ะ ที่สวนเรานะคะ ก็จะมีกิ่งพันธุ์มะยงชิดมะปรางหวานจำหน่ายให้ลูกค้าตลอดเลยค่ะ อันนี้ของลูกค้าเรา ตอนนี้ที่สวนก็ยังมีกิ่งพันธุ์อยู่นะคะ หลายขนาดหลายราคาค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ถ้าลูกค้ามารถเล็กๆก็ซื้อต้นเล็กๆไปนะคะ หรืออยากได้ต้นใหญ่ก็ใส่ไปได้ค่ะ อันนี้ทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเตรียมจะไปปลูกแล้ว ไม่ได้ขายแต่ว่าเอามาปลูกนะคะ ต้นใหญ่ ที่เพาะไว้ก็มีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะไปปลูกด้วย อยากกินทุเรียนแม่ชอบกินทุเรียนค่ะ ลูกค้านะคะที่สนใจมาเสาร์อาทิตย์ได้ค่ะ ต้นฝรั่งก็ยังพอมีอยู่นิดหน่อยค่ะ ที่ลงไปตอนนี้กำลังตอนกิ่งกันนะคะ
สองปีแล้ว
โอ้หมักแล้วน่าจะดีเลย
ใช่ครับ ซื้อไปสองปีแล้วแหละคือ
หมักกับแกบอะค่ะดี
คือที่บ้านทำไอ้มะพร้าวด้วยไงสวนมะพร้าว
อ๋องั้นขุยมะพร้าวน่าจะเยอะหมักเลยค่ะ
ครับ
มันจะได้แบบรากเดินดี
ใช่ครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะได้ของพันธุ์ที่มันโอเคไง
ๆอืม